ยังไม่สายเกินไปที่จะเสียใจนะ
ฮะไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันฉันจะไม่มีวันทิ้งเพื่อน
นาย ฉันให้เวลา5 นาทีฉันจะเอาชนะนายให้ได้ มาแข่งกัน
อ๋อ
วูฟน่ะเขาเป็นคนใจร้อนมากๆใช้กลยุทธ์ถ่วงเวลาในครึ่งแรกและเปิดเกมบุกหลังครึ่งหลังเอา
ครับดร.เอ็ม
เกมกำลังจะเริ่มกรุณาเตรียมตัว
พลังวิญญาณ โจมตีป้องกันสนับสนุนพลังวิญญาณเปิดใช้งาน เฮ้ย
รักษาพลังไว้ให้เกิน 50% เราจัดการพวกเขาให้ไวเลย
รับทราบ พลังวิญญาณ เฮ้ย ฉันต้านไว้ให้เองเอสเตดดี้ดูแลฟีบี้ด้วยนะ รับทราบ เฮ้ย
พวกเขากำลังจะโจมตีฟีบี้ตั้งรับให้ได้
เฮ้ย
ฉันเอง
เป็นการโจมตีที่แรงมากเริ่มแผนได้
รับทราบ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรนะเร็วกว่าลูกบอลอีกเหรอเนี่ย
<laughs> ดร.เอ็มนายเห็นพลังของเราแล้วใช่ไหมทีมนายแพ้แน่ๆ
ไม่มีทางด้วยพลังแบบนี้พวกเขาสามารถเข้ารอบลีกได้เลย เอ๊ะ หรือว่าจะจีจีคอยตั้งรับเอาไว้
รับทราบ
เฮ้ย
เฮ้ย
โย